I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรเก่าลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ตีเนียนกูรูวิเคราะห์ลิเวอร์พูลยังนิ่งดิวเตโกอาคันโตราเป็นเพราะกลยุทธ์ในการตลาดซื้อขายนักเตะ ลาฟาเอลโฮนิกสไตน์นะครับผู้สันทัดกรณีฟุตบอลเยอรมันให้สัมภาษณ์ผ่านสกายสปอร์ตระบุว่าที่สโมสรลิเวอร์พูลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงรักษาระยะห่างในดีลของติอาโกอาคันโตรามิดฟิลด์จากบาเยิร์นมิวนิกนั้นเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางการตลาดซื้อขายนักเตะของหงส์แดง บาเยิร์นมิวนิกได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่กับเขาเรียบร้อยแล้วและคิดว่าเจ้าตัวน่าจะตอบรับข้อเสนอดังกล่าวแต่กลายเป็นว่าเขาเปลี่ยนใจและในเวลานั้นเองนะครับที่พวกเขาคิดว่าตัวนักเตะน่าจะได้เดินหน้าคุยกับทีมอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วโฮนิกสไตน์กันเริ่มต้นกับสกายสปอร์ต แต่เรื่องของเรื่องนะฮะก็คือทีมอื่นที่ว่านั้นก็ยังคงไม่เปิดเผยตัวผมคิดว่าบาเยิร์นมิวนิกได้หงายไพ่ของตัวเองเปิดหน้าตักให้กับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะเขาเป็นนักเตะที่ตกเป็นข่าวกับหงส์แดงรวมทั้งยังเป็นที่ซุบซิบในห้องแต่งตัวอีกด้วย แต่ว่าจนถึงณตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีการยืนยันใดๆนะครับถึงข้อเสนอจากลิเวอร์พูลเลยพวกเขารักษาระยะห่างในดีลของติอาโก้อย่างต่อเนื่องและผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ของพวกเขาในเวลานี้ในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกตกอยู่ในสถานการณ์ต้องการปล่อยตัวเขาออกจากทีมซึ่งนั่นเสียหายต่อพวกเขามากก็เป็นกลยุทธ์นะฮะเนื่องจากจะได้ค่าตัวถูกๆนั่นเองนะครับลิเวอร์พูลโคตรเก๋า ใครกันนะตัวโจ๊กเกอร์ทีเด็ดที่ช่วยหงส์แดงป้องกันแชมป์หลังบทหวังทุ่มเงินในตลาดนักเตะ ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหากยังหวังที่จะอยู่บนหัวแถวต่อไปในฤดูกาลหน้าหลังจากที่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จแต่พวกเขาจะไม่ใช้วิธีการทุ่มเงินมหาศาลไปกับการซื้อนักเตะ นับตั้งแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ติดต่อกันระหว่างปี สองพันหก ถึง สองพันเก้า ก็มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่สามารถรักษาตำแหน่งแชมป์ลีกของพวกเขาเอาไว้ได้นั่นก็คือทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กัวเดียล่าที่สามารถรักษาตำแหน่งแชมป์เอาไว้ได้ด้วยการมีแต้มเหนือลิเวอร์พูลเมื่อปีที่แล้วซึ่งถือเป็นภาระที่ลิเวอร์พูลจะต้องทำให้ได้ในฤดูกาลต่อไปหลังจากที่คว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จในปีนี้ ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด ช่วงระหว่างการเป็นแชมป์ในครั้งแรกและครั้งที่สองของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ทุ่มเงินไป หกสิบ ล้านปอนด์โดยซื้อริยาสมาเลสมาจากเลสเตอร์ซิตี้แต่ลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะใช้เงินได้มากมายขนาดนั้นในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้า และความจริงแล้วพวกเขาเคยทุ่มเงินในจำนวนที่มากกว่านั้นเพื่อดึงนักเตะเพียงแค่คนเดียวแค่สองครั้งเท่านั้นดังนั้นหมายความว่าพวกเขาจะต้องหาทางอื่น ล่าสุดในรายการพอดแคสต์นะครับ แอนฟิลด์เดวี่ซึ่งเดวิดฮิลได้กล่าวเอาไว้ว่า ลิเวอร์พูลต้องเปิดประตูกว้างสำหรับพวกเขาเพื่อปรับแผนการเล่นของพวกเขาเล็กน้อยลิเวอร์พูลต้องการมีการพัฒนาเล็กน้อยในฤดูกาลหน้าเพราะระบบ สี่ สาม สาม จะไม่ work ไปทุกๆสัปดาห์หรอก มี สองสาม ทีมที่ค้นพบหนทางที่จะหยุดมันได้อย่างที่พวกเขาทำสำเร็จเมื่อเร็วๆนี้สำหรับผมลิเวอร์พูลต้องมีการพัฒนาทางด้านรูปแบบของแท็กติก ทางด้านจอห์นวิลเลียมก็กล่าวเพิ่มเติมว่า เจอร์เก้นคล็อปทำแบบนั้นกับเชดันชากิลี่และเปลี่ยนแผนการเล่นเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่ดูเหมือนว่ามันค่อยๆหายไปแล้วนะตอนนี้และคงคาดการณ์กันว่าเขาจะย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์ความหลากหลายแท็กติกที่เจอร์เก้นคล็อปทำได้ดีมากในการใช้มันสมองในสองฤดูกาลที่ผ่านมา และเขาก็ได้ลองทำทุกวิธีที่เป็นไปได้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ อดัม ลาลาน่าเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวโฮสต์บอลและทุกอย่างแล้วทาคุมิ มินามิโนะเพิ่งจะมาเมื่อเดือนมกราคมแต่ก็เล่นแทบจะทุกที่อยู่แล้ว มินามิโนะอดีตนักเตะของเรดบูลซัลซ์บวร์กสามารถพิสูจน์ได้ว่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวโดยคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลจะไม่สามารถนำผู้เล่นหลายๆคนมาร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ดังนั้นทั้งเขาและดิวอกโอริกี้ก็มีแนวโน้มที่จะได้เป็นแบ็กอัพของสามประสานในนัดต่อไปในฤดูกาลหน้า มาถึงตอนนี้เมื่อมองจาก สองถึงสาม เกมหลังสุดของฤดูกาลก็ทำให้ใครหลายคนเคลือบแคลงเล็กน้อยว่ามินามิโนะนั้นเหมาะสมที่สุดแล้วหรือที่จะได้รับบทบาทดังกล่าวหลังจากโอริกี้นั้นก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ มินามิโนะสามารถเล่นได้ทุกบทบาทในแนวรุกนั่นคือเหตุผลที่ลิเวอร์พูลนำเข้ามาในราคา เจ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์ มินามิโนะยังสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนหน้าหากใช้แผนระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง แม้ว่าเขาอาจจะเล่นได้ดีที่สุดในตำแหน่งตรงกลางเขาก็ยังสามารถเป็นนักเตะในแบบที่ชากิลี่เคยเป็นในแง่ของการเป็นเหตุผลที่จะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปเล็กน้อยในการเล่นกับทีมที่มีอันดับต่ำกว่าในศึกพรีเมียร์ลีก พัฒนาการมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อแชมป์พรีเมียร์ลีกทุกทีมเพื่อหลีกเลี่ยงการโดนจับไต๋ได้เมื่อการทุ่มเงินลงไปซึ่งไม่ใช่ทางเลือกสำหรับลิเวอร์พูลมินามิโนะจึงสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นเครื่องมือที่พวกเขามองหาเพื่อความก้าวหน้าอีกครั้งและเขาคือตัวโจ๊กที่สามารถจับไปเล่นตรงไหนก็ได้ฤดูกาลหน้านะครับแฟนๆก็ติดตามชมฟอร์มของมินามิโนะได้เต็มๆเลยนะครับว่าจะเข้ามาทดแทนสามประสานหรือว่าเข้ามาเป็นอย่างอะไรได้หรือเปล่านะฮะ อีกคนคือใครบาลิซี่ชูฟานไดหนึ่งในสองกองหลังที่เก่งที่สุดในโลก ฟรังโกบาลิซี่นะครับอดีตยอดแนวรับชาวอิตาลีระบุว่าในมุมมองของตนแล้วเวอร์จิล ฟานไดค์เป็นกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกตอนนี้นะครับร่วมกับเซร์คิโอ รามอสหลังจากทั้งคู่ต่างก็เป็นคนที่สำคัญที่สุดภายในทีม ฟรังโกบาเรซี่นะครับตำนานกองหลังชาวอิตาเลียนแสดงความเชื่อที่ว่าเวอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กลิเวอร์พูลและเซร์คิโอ รามอสกัปตันทีมเรอัลมาดริดคือสองประกันหลังที่เก่งที่สุดในโลกในยุคปัจจุบัน ฟานไดค์พัฒนาการเล่นได้อย่างสุดยอดนับตั้งแต่ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงกลางฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด จนทำให้ทีมได้รับคำชมจากหลายฝ่ายรวมถึงช่วยให้ทีมได้ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลก่อนกับแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ ขณะที่รามอสเองก็ถูกยกให้เป็นกองหลังชั้นยอดตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ และจากโดนถามว่าเขาคิดว่าใครเป็นกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกในยุคปัจจุบันบาเรซี่ก็ตอบว่าถ้าพูดถึงกองหลังแล้วนะครับมันก็ไม่ง่ายเลยที่จะเลือกมาแค่คนเดียวแต่ผมเชื่อตลอดว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเซร์คิโอ รามอสเป็นหนึ่งในกองหลังชั้นยอดเมื่อพิจารณาถึงแชมป์ที่เขาครอบครองมาได้และอาชีพการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขาทุกนี้ก็ยังคงเป็นคนที่สำคัญเสมอต่อเรอัลมาดริดเหมือนเดิมและแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในวัยหนุ่มเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ตาม และจากนั้นก็มีเวอร์จิล ฟานไดค์เป็นคนสำคัญต่อลิเวอร์พูลมากๆเช่นเดียวกับการที่เขามีความสามารถอันยอดเยี่ยมจากการที่เขามีบุคลิกที่ดีจากการที่เขาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นภายในทีมและจากการที่เขาทำให้ทีมมีความมั่นใจด้วยการพาทีมได้แชมป์บักล็อกคลองหลังจากที่ห่างเหินแชมป์มานานหลายปีนะฮะ ลิเวอร์พูลเซ็งเจอสองทีมแย่งคว้าสองเป้าหมายเจอร์เก้นคล็อป งานนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลมีเซ็งแน่นอนนะครับเมื่อถูกเจอคู่แข่งในการแย่งคว้าตัวสองแข้งเป้าหมายของเจอร์เก้นคล็อป เดอะมิเรอร์ฟุตบอลสื่อของอังกฤษและเลเทนสปอร์ตสื่อฝรั่งเศสตีข่าวว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดนะครับต้องเจอคู่แข่งในการแย่งตัวติอาโก อัลคันตาร่ากองกลางทีมชาติสเปนของเสือใต้เบเยิร์นมิวนิกและอิสมาเอลชาวปีกทีมชาติเซเนกัลของแตนอารวาสวัตฟอร์ด สำหรับติอาโก้ในวัย ยี่สิบเก้า ปีและชาวในวัย ยี่สิบสอง ปีตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าคือเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลโดยในรายของติอาโก้นั้นเจ้าตัวต้องการย้ายทีมเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆแต่ติดที่ทีมเสือใต้เบเยิร์นมิวนิกตั้งค่าตัวไว้สูงถึง สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์การที่ชาวเองนะครับก็ต้องการเล่นในระดับสูงต่อไปเนื่องจากวัตฟอร์ดต้องตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้า ทั้งนี้รายงานล่าสุดนะครับระบุว่าหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันคือคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกพร้อมเปิดศึกกับลิเวอร์พูลในการแย่งตัวอิสมาเอลชาวขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสก็พร้อมเบียดหงส์แดงลิเวอร์พูลในการแย่งตัวติอาโก อัลคันตาราเพื่อดึงไปเสริมความแข็งแกร่งในแดนหน้าต้องมารอดูความคืบหน้าต่อไปว่าสุดท้ายแล้วติอาโกกับชาวจะลงเอยกับทีมไหนในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สองสิงหาคมนะครับก็ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลกับ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้นะฮะจะมีสองช่องนะฮะชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกับ The Kop แฟนพันธุ์แท้นะครับก็ติดตามข่าวสารกันรัวๆเลยนะครับรับรองว่าสองช่องนี้ข่าวไม่ซ้ำกันแน่นอนนะครับเพราะข่าวลิเวอร์พูลของพวกเรามีเยอะจริงๆนะฮะประเด็นพูดคุยกันเยอะมากแต่ถ้าหากวันไหนไม่มีข่าวก็อาจจะลงได้แค่คลิปเดียวนะครับสำหรับช่องนี้นะฮะชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
To run on into and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.